ระวังระวัง
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
รูปร่างยังแปลกกว่าตุ๊กตาอีกนะเนี่ย เหลือจะเชื่อ
ไม่ต้องพูดเยอะได้ไหม ไว้
ชมการไล่ลำอัศวลีลา จากศิลปินเวทีนาน มอบให้กับทางคณะเจ้าภาพและคนดู ที่มาในวันนี้ได้เป็นเกียรติรับ
ตายซะ
โอ๊ย
คนล้มแปลกๆเออ มึงมึงนี่ล้ม
ตกไดโนเสาร์
มึงล้มเป็นไม่ได้อีดง ลักษณะเหมือนคนล้มเอ้า
มั่นใจขึ้นไหม
โอ้โหตั้งแต่มีน้องพระรามสองนี่ดูมั่นใจขึ้นเยอะเลย
ดีแล้วดีแล้ว
พี่มันนั่งยากว่ะ
เธอเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
อย่าบังที่เดี๋ยวแม่ไม่เห็น
เราเป็น เราเป็นเราเป็นเนื้อคู่ของเธอ
ใครเป็นเนื้อคู่ฉัน
ฉัน
ไม่จริงรูปร่างอะไรแบบนี้แต่เธอเล่ามาสิมัน มันเป็นมาอย่างไรดีๆมาบอกว่าเป็นเนื้อคู่ฉันเนี่ย
เฮ้ย
ฉันมีชื่อว่าดำดง
ดง เป็นผู้หญิงไม่น่ามานั่งเล่นหัวไดโนเสาร์งั้นหรอก
ทำไมอ่ะ
มันทำให้รู้สึกแย่นะ
ก็มันเป็นหัวในเรือนสาวมันเป็นตุ๊กตาของให้กูมากันน่ะ
ไอ้ยิ้มยิ้มภูมิใจชิบหายเลย
ที่สอง
เอ้า กลับไปเล่นบ้านไป
บอกน้องพระรามสองด้วยนั้นรถ